คนลาวอยากไปรักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลชื่อดัง ต้องทำยังไง มีคำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่แอดมินออกนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เดินทางมาที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงนี้ก็ชีพจรลงเท้านะครับหาอยู่หากินตามประสาไก่เอ่ยนะครับ มีคอมเมนต์มาดราม่าอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ทุกท่านเต็มเลย คอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะ ว่าแอดมินทำไมไปชักชวนคนลาวเข้ามานะทำไมไปแนะนำให้เพื่อนเข้ามาโรงพยาบาลที่จังหวัดขอนแก่น รู้ไหมอ่ามันทำให้อ่าคนไทยต้องต่อคิวยาวเพิ่มขึ้นอีกอ่าทุกวันนี้ก็คนหนาแน่นอยู่แล้วไปรักษาตัวนะที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ แต่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเลย ว่าผมไปชักชวนมา อันนี้ผมไม่ได้ชักชวน ผมเพียงแค่แนะนำนะ ตามที่ผมเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลชื่อดังแห่งนี้ พี่น้องชาวลาวให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ เขารู้จักกันมานานแล้วนะครับก่อนที่แอดมินจะพานะครับทางครอบครัวไปรักษาที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็ไปกันอยู่แล้ว และขณะที่เราไปพักนะครับที่จังหวัดขอนแก่น เราก็เห็นทะเบียนรถนะ เท่าที่เราสังเกตนะครับ มันก็จะมีรถทะเบียนป้ายสีเหลืองๆนะครับ เขียนว่าอะไรมั่งอะนะครับ เมืองนครมั่ง สวรรณเขตมั่งอย่างนี้ แอดมินเองเป็นคนช่างสังเกตนะครับ ก็ได้สังเกตดู มันเป็นความนิยมของ เอฟ ซี ฝั่งลาวอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมเข้ามาแนะนำนี่คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คือช่องของผมตอนนี้ทำเกี่ยวกับคนลาวนะครับ ถ้าจะเรียกพี่น้องก็โดนนะครับ <laughs> พี่น้องชาวลาวนะครับใครไม่ใช่ว่าเป็นพี่น้องก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าผมว่าพี่น้องแหละนะอ่าพี่น้องชาวลาวเพิ่นมาใช้บริการโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ก่อนหน้าเขาใช้อยู่แล้ว แต่ณปัจจุบันนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผ่านไปผ่านมานี่เห็นรถเขาวิ่งเข้าวิ่งออก ก็มีพี่น้องชาวลาว เยอะแยะมากมาย ขณะที่เราไปนั่งรอคิวนะเพื่อรับยาหรือยื่นยื่นเอกสารนี่เราก็จะเห็นความแตกต่างนานในการใช้ภาษา อ่าความแตกต่างด้านภาษานะ คนลาวเขาจะพูดแบบออก ประมาณคล้ายๆเพี้ยนๆถ้าถ้าไทยอีสานก็คือผู้ไทยแหละมันจะเพี้ยนๆหน่อยนึงแต่ผมสังเกตได้ว่าเป็นคนลาวนะครับ การแต่งตัว ไม่อยากเปรียบเทียบเลยอันนี้กลัวดราม่าจังเลย เอาแปลว่า คือผมสังเกตดูแล้วรู้เลยว่า อันนี้ พี่น้องชาวลาว โดยส่วนมากแล้วพี่น้องชาวลาวจะใส่ชุด ผ้าไหมผู้หญิงนี่ซิ่นไหมเลยนะครับ นะครับส่วนผู้ชายนี่ การแต่งตัวจะสุภาพอ่า เหน็บใน มันสังเกตง่ายนะครับลักษณะท่าทางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายๆนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้แล้วก็คงคนไทยคนลาวก็เหมือนกันนะครับ มันก็เลยเกิดประเด็นนะเอาไปที่ประเด็นดีกว่าว่าผมโดนอะไรมามั่งแล้วผมก็ได้แคป หน้าจอไว้นะครับโอ้ยเต็มเต็มครับคอมเมนต์มาแบบโอ้เยอะแยะมากมาย ทำให้เกิดว่าเออผมต้องออกมา ตอบหรือเปล่านะ นะครับ แต่ก็ควร อ่ามาอ่านแต่ไม่อ่านชื่อนะเพิ่นก็บอกว่า แอดแอดมินควรแนะนำคนลาวให้ไปใช้บริการ ทางฝั่งลาว ก่อนไม่ใช่มาแย่งคิวคนไทย เป็นภาระ ทางหมอพยาบาลของคนไทย มัน มันแนะนำยังไงล่ะครับในเมื่อเขามาก่อนแล้วจะไปบอกว่า อย่ามาเด้อพี่น้องลาวเด้อ อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามารักษาเด้ออยู่เมืองไทยเนี่ย อย่าไปรักษาเด้อจังหวัดขอนแก่นมันไม่ได้ทุกท่านเขามาก่อนหน้านี้แล้ว นะ หรือว่าให้ผมแนะนำว่า อ่าพี่น้องชาวลาวที่มารักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว ช่วงนี้อย่ามานะครับคนมันเยอะนะครับเข้าแถวต่อกันคิวยาวมากเลย นะ หรืออย่างนั้นเหรอครับ ไม่ได้อีกทุกท่าน เพราะว่ามันเป็นวิถีของเขาอยู่แล้วเหมือนญาติผมนี่ ญาติผมอยู่ทางฝั่งลาวนี่เพิ่นก็จะโทรมานะอ่า เอ่ออีกมือสองมือเด้อสิไปหัก หักหักษาอยู่โรงห้องหมออยู่จังหวัดขอนแก่นเด้อ เนี่ยเขาจะแจ้งมาเลยนะครับแจ้งมาบอกว่าเขาจะเดินทางแล้วเขาข้ามเลย <laughs> เขาไม่ได้อยู่แค่จังหวัดมุกดาหารนครพนมสกลอย่างนี้เขาไม่ เขาไม่ตรงนั้นเลยครับเขาข้ามมาเขายาวเลยถึงขอนแก่นเลยเขารู้ เขารู้ว่าอันไหนมัน <laughs> จะพูดว่ายังไงอ่ะ เอ่อถ้าจะว่าจังหวัดของตัวเอง มันก็ไม่ได้อีกนะ คือโรงพยาบาลที่ไหนก็ดีหมดแหละครับแต่ว่า หมายถึงว่า เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์อันไหนที่พร้อมและทันสมัยมันก็อยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะใครที่เขามี พอมีจะกินพอมีจะเก็บพอมีเงินเหลือนะครับเขาก็พาญาติพี่น้องเขาไป รักษาที่โรงพยาบาลใหญ่แต่ว่าการอาการเจ็บปวดอาการเป็นไข้เล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่ข้ามมาหรอกครับไม่ไปขนาดนั้นนะ การที่จะไปจังหวัดขอนแก่นถ้าเริ่มจากมุกดาหารก็ สองร้อยยี่สิบโลนะไปกลับน้ำมันเป็นพันแล้วทุกท่านเขาคงไม่มาถ้าไม่ดีเขาคงไม่มาแหละแต่ว่าเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่มา แต่อันนี้เขาก็น่าจะประมาณหนึ่งเขาถึงมานะครับก็ตอบคอมเมนต์ไปตามนี้เนาะ ส่วน มันมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่ง อ่าในการเตรียมตัวนะครับ การเตรียมตัวเตรียมใจการเตรียมอะไรทุกอย่างที่จะมารักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย นะอันนี้ผมพูดถึงในส่วนที่พี่น้องชาวลาวที่อยู่ฝั่งเอาบ้านใกล้เรือนเคียงดีกว่าเนาะ อยู่ฝั่งสวรรณเขตนะครับถ้าเวียงจันทร์ก็ไม่เกี่ยวแล้วเวียงจันทร์ก็น่าจะข้ามทางนครพนมหนองคายนะครับ เอาใกล้บ้านผมดีกว่าก็คือจังหวัดใกล้เคียงคือระหว่างสวรรณเขต มุกดาหารนะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงครับหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายมันต้องสำรองมาอยู่แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายรถ รถนี่สำคัญทุกท่านถ้าไม่มีรถมาเองนี่โหลำบากเลยนะทุกท่านนะ ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเก็บเงิน ใส่กระเป๋าไว้ในใน บัญชีอะไรเก็บไว้เรียบร้อยนะพอที่จะมา จับจ่ายได้นะครับได้สะดวกนะครับ และก็รถนะครับรถนี่สำคัญมากเลยแต่ถ้าเรามีญาติพี่น้องอยู่ มุกดาหารหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ เราก็อาศัยพี่น้องของเราก็ต้องโทรมา เออเราจะเดินทางวันนู้นวันนี้นะเตรียมตัวนะเราก็ต้องเติมน้ำมูกน้ำมันให้ญาติของเราอยู่แล้วนะครับ เดินทางไปกลับขอนแก่นไปพักที่ไหนโรงพยาบาลใกล้โรง อ่าโรง อ่าโรงแรมใกล้ที่พักอยู่ตรงไหนแต่มัน search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตง่ายมากครับใน rate ราคาที่พักโรงแรมก็ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่ร้อยขึ้นครับสี่ร้อย สี่ร้อยกลางๆ ห้าร้อย หกร้อยไปถึงนู่นหรอถึงพันนะ ในอาณาบริเวณใกล้ๆโรงพยาบาลนี่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทห้องเช่าโรงแรมนะครับเยอะแยะครับ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตพิมพ์เข้าไปว่า โรงพยาบาลใกล้ฉันมันเจอเลยมันจะมี <laughs> มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า location เลยแล้วก็ตามไปเลยนะครับง่ายๆครับอ่า นะครับอันนี้มาอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่านคอมเมนต์นะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอย่าเพิ่มภาระหรือความลำบากใจระหว่าง คุณหมอ ผู้รับรักษากับฝ่ายการเงินโอ้อันนี้ อันนี้ต้องอ่านครับ มีหลายเคสที่มาแล้วยังมาเปิดรับบริจาคกับคนไทยอีกบางรายต้องให้ ผ่อนจ่าย และแนะนำคนฝั่งสปป ญาติหรือผู้ติดตามให้บริจาค นะครับ บริจาค ผมจะพูดคำนี้ได้ไหมบริจาค โลหิตนะโลหิต สำรอง นะครับเพราะเลือดสำรองอ้าวพูดไปแล้วเพราะ <laughs> โลหิตสำรองคนไทย ต้องมีสำรองยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับถึงจะมีเงินจ่ายค่าโลหิตก็ควรบริจาคไว้บ้าง แบบเต็มใจและควรกระทำเพราะ โลหิตทุกถุงมาจากการบริจาคซึ่งคนอายุยี่สิบขึ้น นะครับทั้งชายและหญิง ขออภัยกระเทยทอมที่ น้ำหนักตัวสี่สิบห้ากิโลขึ้นไป ทุกกรุ๊ปนะครับอ๋ออันนี้เพิ่นแนะนำมาดีนะครับคือให้บริจาคโลหิตเนาะ นะครับ แล้วก็มีทางท่านก็มาแซะนิดนึง <laughs> ทั้งแซะทั้งแนะนำมาแหละ บอกว่าแอดมินน่าจะรู้รายละเอียดมากกว่านะ อ่าสปป.ลาวเพราะพี่น้องฝั่งนั้นเยอะ อันนี้บางอย่างผมก็ไม่รู้จริงๆทุกท่านก็ขออภัยด้วย บางทีผมมาพูดเนี่ยผมก็อยากได้ คำแนะนำจาก เอฟ ซี นะครับนะครับไม่ใช่ว่ารู้หมดเลยนะ มันยังไม่จบต้องไปแจ้งจดทะเบียนที่สถานทูตหรือกงสุล ให้นายหน้ารวมๆอาจจะเกือบแสนบาท แอดเองมีพี่น้องเป็นคนสปป.นะ ลาวน่าจะรู้รายละเอียดได้มากอันนี้น่าจะหมายถึงการแต่งงานนะครับการแต่งงานที่ซึ่งผมได้ทำคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะครับ อ่าอ๋ออันนี้เพิ่นคอมเมนต์ในเกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับคลิปก่อนหน้านะเอาอ่านให้จบก็แล้วกันครับ อ่า อ่าเพิ่นก็บอกว่าโอ้แอดมินคิดจะทำเรื่องคนลาวแต่ไม่เข้าใจธรรมเนียมคนลาว ต้องตีกันละเฉพาะคนลาวกับคนไทยเท่านั้นนะนะครับข้อแรกคือต้องแสดงความดีอกดีใจว่าคนไทยคนนั้นว่าที่ท่านสละสัญชาติไทยรัฐสวัสดิการทั้งหลายของ ของไทยไปแล้วเดินสู่ภายใต้ร่มเงาการปกครองของประเทศ เพื่อนบ้าน นะที่ยิ่งใหญ่ นะถ้าคนบ้านๆโดนไม่น้อยข้อแรกเลยมันต้องจดทะเบียนกันก่อน ก่อนแต่งงานแบบมีพิธี นะครับ ซึ่งมีประมาณว่ามีวัวควายมีเอกสารอะไรนะครับ มาแสดงเนาะ แล้วก็ การที่ ได้รับอนุมัติแล้ว จึงจะต้องมาจดทะเบียนกันเสียเงินนะครับเสียเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับ นะครับ เอ่อแล้วก็มาจ่ายค่านายบ้านเจ้าถิ่นอีก ห้าพัน ไม่ใช่ สามพัน อ่ะแก้ไขไปนะครับ แต่ยังไม่ได้แต่งนะครับนอนบ้าน อื่นนะ นอนบ้านภรรยายังไม่ได้นะ ง่ายๆสารพัดเอกสารนะครับแต่ถ้าจะจัดงานแต่งแบบ หรูหรามีการแจกการ์ดนะแจก ซองต้องร้องถึงเจ้าแขวงนะ <laughs> นี่นะครับ แล้วจะจ่ายอีกเท่าไหร่ไม่รู้ถ้าอยากแต่ง ดอง อ่าขบวนเยอะๆไม่ไม่เหมือนคนไทยอย่าเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับแต่งงานจดทะเบียนก็เรียบร้อยนะอ๋ออันนี้คนลาวเขาก็ต้องมี ระบบของเขานะ อ่าถ้าเป็นคนไทยเสียรพัดไม่ใช่แค่นี้นะค่ากองหลอนบ้านอีกอ้าวค่านายหน้าอีก <laughs> ค่าเลี้ยงดูปูเสืออีกอ้าวต่อไปก็ซื้อที่ดินสร้างบ้านหลังใหม่ค่าน้ำค่าไฟค่าเลี้ยงดูพ่อแม่และครอบครัวฝ่ายเจ้าสาว ตลอดชีวิต แบบปากตาขยิบ นะครับนอนบ้านเมียบ้านผัวไม่ได้พะนะเอา <laughs> ถ้าเป็นคน จีนคนเวียดนามฝรั่ง ฟรีอ้าวอันนี้ก็ฝากกันไปนะครับ โอเคทุกท่านมันจะยาวเกินไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ไปด้วยนะครับ ในช่วงที่เรา ไปจะไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลขอนแก่นผมเน้นย้ำนะครับการเดินทางไปต้องกะเวลาให้มันดีๆนะครับการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วน ส่วนตัว จากมุกดาหารไปขอนแก่นใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับกะเวลาให้ดีๆและช่วงเช้านี่ การเข้า ตรวจของคุณหมออะไรประมาณนี้ก็จะประมาณในเวลาในช่วงเช้าแหละ ดังนั้นถ้าจะออกจากบ้าน จากสวรรณเขตต้องคำนวณดีๆมาถึงมุกดาหารในช่วงเช้าๆแล้วก็ เดินทางมาถึง จังหวัดขอนแก่นไม่เกินเที่ยง เสร็จแล้วก็เข้าคิวเข้าอะไรก็น่าจะสี่ห้าโมงเย็นน่าจะเสร็จ <laughs> ดังนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็มาพัก ที่ขอนแก่นก่อนครับวันหนึ่งเนาะมานอนที่ขอนแก่นเสร็จแล้วตอนเช้า ประมาณตีห้าครึ่งหรือหกโมงเช้าเข้าเข้าโรงพยาบาลไปเลยนะครับไปจองบัตรจองคิวอันนี้จะได้เร็วกว่านะครับแนะนำไว้ประมาณนี้ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามก็ คอมเมนต์มานะครับ นะครับสำหรับ อีกอันนึงนะครับ ผมเพิ่งไปหาข้อมูลนะครับทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายคลิปนะ ผมไปหาข้อมูลมาหนึ่งก็คือผมไปถามเจ้าหน้าที่นะครับ ผมก็อัดคลิปไปด้วยนะแต่คงไม่น่าจะมาเปิด เสียงนะครับ ก็คือผมไปสอบถามเจ้าหน้าที่มาแล้ว เขาให้ใบไอ้นี่มาทุกท่าน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบประวัตินะ เมื่อท่านไปถึงโรงพยาบาลท่านต้องมี ไปกรอกใบประวัตินะครับมันจะมีรายละเอียดให้เรากรอกแล้วล่ะนะ สำหรับพี่น้องชาวลาวนะครับ กรอกประวัติว่าเรา อายุเท่าไหร่มาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีใบประวัตินะครับกรอก วัดวันหลังเดี๋ยวแอดมินเอามาโชว์ให้ดูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าพี่น้องชาวลาวมารักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่นได้ไหมได้นะครับ นะเคยมาก็ ถ้าไม่เคยมาก็สอบถาม อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เคยมานะถ้าสงสัยก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ